เฮ้ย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 เอาเอาเอาจับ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 เอาเออ มามาพี่น้อง ตีสองกว่า
แท่นที่สิหงายทั้งเทิงขึ้นมาได้ใบตอง
เท่าไหร่ ตีสองยี่สิบห้านาที กวนหมูเด็ก
ทั้งนี้มันกับใบตองบ่สะอาด
ตัวไหนตัวลงน้ำปะ
เปียกอยู่
ใส่ใส่ใส่
ตัว
ใส่ โอ้บักไงเลยครับบุ้ยพอโลป่ะนี่ เอาฟ้าไฟฟ้าใช่ปะ เอ้ยคักคักคักอ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เล็กตัวแล้วนี่ สาม สามตัว
สามนั่นตัวนึงก็บ่มีน้ำให้นั่นอยู่กกกล้วย
สามตัวสามตัว โอ้ตัวนั้นตี
รถเนาะจังว่าคู่
โอ้ย
เริ่มเทียงนี่บ่มีจังซั่น
สามตัวสามแต้มสามแต้มมาป่ะท่าน
แต้มที่สี่นี่ทอน ทั้งหนึ่งพ่อพี่พ่อพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อยู่ในทออันทออยู่นี่ ตัวใหญ่ได้นี่ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เฮ้ย
เนี่ยพันนี้มุนหวยย่างหนึ่งบ่ได้ได้
เอา เขาทอเขาทอเอามึงดู
ย่างหนึ่งบ่ได้ได้ตัวมุน
เดี๋ยวแล้วตับมือข่อย
ฮะสายรวด
กำคว้ารถแบบ
ไม่ได้ต่ำไม่ไม่ต่ำมือข่อย
เพราะว่ามันหนู
เอาแม่
เฮ้ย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 เอาเอาเอาจับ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 เอาเออ เออตัวเดียวตัวเดียว
พอแล้วใส่สุด
ตัวเมียตัวนี้ ตัวเมียตัวเมียตัวใหญ่อยู่
ข้างหน้ามา
หนึ่งแต้มเป็นสี่แต้ม
ใหญ่กันมาก
สี่แต้มตักน้ำมาล่างเบิ่งพี่น้อง
มาอีกแล้ว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คุณหยาบมากินพี่น้องโอ้โหแต้มที่หา
อ๋อตัวบักใหญ่นึง
คุณหยาบคุณหยาบเมื่อเมื่อนี้คุณหยาบทำความดี
โอ้ยคันตัวน้อยมันกินบ่
<laughs> ตัวน้อยก็ซัดไปว่าเมืองวันนั้นซัดไปสามตัว คุณหยาบทำความดีเลยวันนี้ เฮ้ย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  นี่เลยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นั่นนั่นนั่นไปเมื่อกี้เมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยยับยับ
โอ้ยไปแล้วเรียบร้อย
กินแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ยฟาดจะมาจากเทีย โอ้
ใครจะคล้องแล้วเนาะ
ได้ฟาดตัวหนึ่งได้ฟาดตัวหนึ่ง
โอ้แน่นอน
คนเนาะ
เนี่ย
โอ้
เอากาฟาดเลย
ทั้งย่านฟาดกันอยู่
จักแจมแล้วจักแจมแล้ว
อยากเกี่ยมหรือบุ
โอ้
เหยียบกับเหยียบก็ไม่กล้าเหยียบแล้ว
เห็นแต่หางแสดงว่ามันหู้บ่ไปกัน
หูบ่เลิกหูบ่เลิก หนูจอกตัวนี้
โอ้ยหมา
ตัวใหญ่อยู่
จะมาได้จ่อย
จับหูหมาดิ
ปล่อยเร็วเลย แล้วเสียกมัน
นั่นสอดแล้วท่านนี้สอดแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยไอ้เยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโอ้เก่งเก่งเก่งเอาพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วแจ๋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 ว โอ้ยพอแล้วแจ๋ว
มันตายมันเลย
เออ
มันขาดมันขาด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วแจ๋วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ปะ ได้อีกหนึ่งแต้ม ตัวเท้าตัวเท้า หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม นี่คือไหลหู้แต่ เนี่ย
โอ้ขึ้นหูทึ่งนี่เขาหูทึ่งกัน ออกพี่ โอ้นี่ใส่โอ้
พี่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 
นั่ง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 
นี่น้ำด้วย
พี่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 
นี่น้ำด้วยเนี่ยงูออกสิ
บ่นะ
ตื่นสิ แน่นอนแล้ว
คือห่วงคือหนูอยู่นี่
มันกวาดขึ้นมาจากไหนเนาะโอ้เต้นได้มันดังจะล่อตีมาถึงแล้ว
เรื่องทั้งหุ่นเนี่ย เคยไปทั้งหุ่นนี่หนู
มึงมึง
ยังแค่น้องพังหุ่น
พูดอะไรหนูพูดอะไรหนู
ฮะ ยังแบ่งเห็นป่ะ
ปลาดอก มาเอาอีกไหม
ปูนบ่ล่ะ หูยบ่บ่
มาเอาอีกไหม พูดน่ะ
มันมีทำเป็นยังไง
หนูหลายแต่
คนละไม่ยัง
โอ้ย พี่ตะบักไงไหม ตัวนี้กับตัวใหญ่ เรียบร้อยเรียบร้อยพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เอาไปต้อง
ทางนู้นไหมจับข้อมัน
จับเลย
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ใครอยู่ตัวใครอยู่
หัวมันเนี่ย มันบ่ทันตาย
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ โอ้เปียกน้ำมายอดเลย ตัวใครตัวใครตัวใคร อ่ะแบงค์โชว์ด้วยแบงค์ โชว์โชว์โชว์
เอายก
ตัวใครอยู่ตัวใครอยู่ โอ้พี่น้อง ตัวสวยตัวสวย เอาอีกแล้วติ
มันตัวนี้อะไรอยู่นี่มัน กัดได้เลยตัวนั้นเห็นปะ
มันรอดไปสิรอดไปแล้ว รอดแล้ว
หายไป
ว่านี่มาว่านี่ ไอ้
เตรียมได้ก่อนนี่ซี่มันวะ
นั่งดี
โอ้ เตรียมซีเตรียมซี
ฝากไว้แม่นก
มาเสาอยู่นั่น
เตรียมซีเตรียมซีตัวเท้าเท้า
ลายอยู่ที่ลาย
ตัวเท้าเท้า
เจ็ดพอเด้อทอปสลอนเด้อ
เฮ้ยก็ได้ไว้แท้
ซื้ออะไรเดี๋ยวรู้ตัว
ถ้าออกไป
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ถ้าออกไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เมื่อกินอีกเราเพื่อน
ไอ้ล่ะตัวซ้ำไหน
เฮ้ย
โอ้ตัวพ่อมันนี่โอ้ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ ซ้ำแขนอยู่ซ้ำแขนอยู่
ทำไมว่าเนี่ยผู้นึงอยู่ไหน ทำไมว่าผู้นึงผู้น่ะ
ซ้ำแขนอยู่ดอก โอ้เตรียมหกเตรียมเจ็ด
ผู้ยำให้เนาะเดี๋ยวจีแล้วพี่
โอ้โหเก่งตัวไหนไหมเอาไหม
เรียบร้อยเห็นปะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
โอ้
ไปเมื่อกี้
ตัวไข่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
มันเปียกน้ำว่านั่นคือ
ที่แปดดิ ตะข้องเนี่ย
โอ้ย ดีรถห้องที่สุดหรอ
ไปรอดเลยเจ้าที่แปดครับตะข้องนี่ เอ็ม
ที่โรงเรียนหันสวยหน่อยนึง
ไม่ยังนั่นนี่
อย่างในสถาน
โอ้ งามสำเร็จ
เรื่องโสงามเลย
ผลงานพี่น้องผลงาน อืมตัวนี้มันวันอุรัวอยู่ พี่น้อง ตัวน้อยกับตัวใหญ่ยี่สิบพอดีพี่น้อง รอบแรกดิ
บ่ถือ
บ่ถือ
มองมันหน่อย
อืม
จำไปหาคน
เงี้ยมาเงี้ยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถอย แล้ว กัดกันอีกกัดกันอีก
ฮะ
เอาไหมวะ
ไม่เงี้ยได้ป่ะท่านนั่น
เอานี่
ไม่เสียไปนั่งกูเด้อ
เอานี่นี่ไม่
เดี๋ยวนะ
ดังมัน
เอ้ย กี่ไหม
รูปหล่อรูปหล่ออยู่ เนี่ยมันมีตาลเลยปะ
ตันกับพ่อไอ้ตัน
นี่หูไป
สายหาง
เด้อมาเอาเลยเด้อ
มาเอาแท้สายหาง
เนี่ยมีก้นเหรออยู่ โอ้ยมันก็บอกมาหมดโถเนาะ เลยบ่ได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตัวไหนเอาตัวไหนเอา โอ้ยคิดดังพอแล้วดังดังพอแล้ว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 โอ้ยบักใหญ่เลย
ยัง
มวนไหนมัน
ใหญ่บักใหญ่เลย
เปียกน้ำบ่
บ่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 
เปียกน้ำมันหน่อยบ่
กัดปากหมา
โอ้บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
คนละตัวสิกับตัวนั้น ตัวนั้นลอยน้ำมุดน้ำเลย
คนละตัวมั้ง
เปียกน้ำจักหน่อยบ่ มันลอยผิวน้ำเลย
บ่บ่ เบิ่งพี่น้องโอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวลอยน้ำมา
อ๋อ
คนตีน
ตัวผูตัวผู
มันมุดพอดี
พ่น ใหญ่เลย
มันมุดพอดี
คนตีเนี่ยไปจับมันด้วยหัน
เอาเอา ตีถุงนี่
กัดปากหมามัน
เอ๊ะได้
อย่างเงี้ยมันพี่ยังเห็น
โอ้สองตัวเลย <laughs> สองตัวเลย เอ้ยเถี่ยนู้นมาทั้งที่ สองตัวงาม ทีมน้องป่ะ
ขั้วเดียวกัน
สองตัวงามเลย
จะได้ ไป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 
บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย เขาไปเขาเขาอีกเขาอีก
เฮ้ย
ว่ามันเขาอีกหรือเปล่า เอาคือบอกมาอีกแล้ว อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ว้าวว้าวว้าว
กี้มันกี้กี้ กี้พอแล้วกี้มานี่
เรียบร้อยแล้ว
กี้มานี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ว่างเถอะ โอ้ พ่อปิงพ่อปิง โอ้ลงน้ำพี่น้อง ด่างลงไปกัดในน้ำเลย
จับหางจับหาง
โอ้เก่ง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 
หัวมันแน่หัวมันแน่
โอ้เก่ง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 ด่างเก่ง ลงไปเอาในน้ำเลยครับสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
ว่าให้มันให้มันกัดถือซ้ำข้อถือหัวมันขาบมาให้อยู่
เอ อ มามาใส่ละ
แต่ว่าให้มันกัดถือ
นั่งนั่งนั่งเลยล่ะ
หนาวหนาวหนาว ฮะ
ที่อะไรที่กัดมา
เก่ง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 
ว่า มันกัดถือดาบมัน
เอ้า นี่พี่น้อง เก่งขนาดนี้ครับ
กัดถือดาบมันมันจะกัดพวกกัดนี่ อันนี้กัดเอา
ย่านคนตกปักไงเลย เอ้ยตกปักไงเลยครับ
กัดร้อนว่างไว้เลย
เออ ตกไงตกไง คั่วเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
เอาทำไมทำไม
เออ จักตัวทั้งเบิด ยี่สิบเก้าของสามสิบ ทั้งตัวหน่อย สามสิบ
นี่คือเรา
เออ <laughs> สามสิบเอ็ดก็
สามสิบเอ็ดก็ตัวไม้กิน
เออ มึงหยาบกิน มึงมั่นหลายจะลกขนบ่ได้ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ โอ้บักใหญ่คือ เฮ็ดเองเป่งอยู่เนาะ โอ้ย เอาสูตรพันควันอีกแล้วมันนี่ครับมันนี่ สูตรพันควันอีกแล้วมันนี่ คุณน่ะย่างครับพ่อย่าง สองหีบสองหีบสองหีบ
ขวดน้ำมันไหม
แต่ละพุ่นพุ่น เฮ็ดยัง
ไปตามไปขวดมาดูไปขวดอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวกวนเฉย ได้ล่ะ
น้ำพ่นพด
โอ้ยสูตรใดล่ะพี่นี่
จากพันมา
เออถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเนี่ย
สูตรไม่อีกได้พี่นี่
โอ้หัวหอมอ่ะ
เทน้ำมันหาด อืมสูตรไม่สูตรไม่สูตรไม่ เด้อพี่น้อง ตีหนึ่งพอได้ละมันนี่
ตีหนึ่ง
ขวดมาได้ไหม
สองนาทีตีสองสองนาที
ฮะ
ตีสอง
ขวดมา
ตีสองสองนาที
โอ้ยอันนี้
เอ้า บ่แม่นสีเดือก็มันนั่นติ จังได๋ เดือก็มันนั่นเด้นี่
เอาวางเขามันตั้งอยู่ดอกนั่นคือไปใส่จับหรอวะ
ใบมะกรูด
เอ้ามันถุงน้อยๆอย่างนี้นี่ผู้ใดเอาไปใส่
อันนี้เป็น แป้งซ่าคือตัวแป้ง เชื่อท่านนี่เข้าไปเลย
ตีสองกว่าแล้วสิได้กินตีสาม <laughs> พอดีแล้วมูเจ้ากลับบ้านแล้วไปเก็บไข่พอดีเลย
เสียงพอดี
แย่งพอดี
ลูกน้องก็เริ่มง้อมเลย เนี่ย ผักไว้นะผักหอมใส่ไปให้นะผักหอมปาดไปให้
เส
หัวหอม
หอม
โอ้ได้ตำแล้ว
ตำตำตำเทน้ำล้างโคกออก
โอ้ สุกบ่เนาะบาด
สุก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 
สุก
จะแซ่บจะย่างไหม
จนเปื่อยขาดลง
เอาลูกพี่
จะแซ่บจะย่างไหม
ให้ขาตุ้ย
โอ้ยออมตับ หัวตับ ตีสองกว่า อีต่ำหุงกับ
อ่าแต่ออมนี่ปิ้ง
ปิ้งหนู
แม่น
ตีสองกว่าๆเอ้า
ทุกเลี้ยวมื้อนี้
เสียบแล้วครับมื้อนี้
ตำหุงใส่บักขาม
ตำหุงใส่บักขามพี่น้อง
บ่ได้เตรียมหยังมา
บักขี้เกียจก็ว่ามีเอ้าแบบลูกทงครับใส่บักขามเป็นหน่วยล่ะพี่น้อง
ทุกกินเอง
เออ
นี่ตัวนี้สุกแล้ว
คักบ่คักบ่เออผู้ใดว่าแซ่บผู้นั้นป่วยติ
หนูหนูนี่
เอาเฮ้ยกะเพราผักกะเพรานี่ผักกะเพรา
ใส่ไร
หอมต้นก็มีติมื้อนี้
หอมต้นบะหมี่มื้อนี้
มีแต่มีแต่ก้นหอม
มันจะเฝ้าไร
อันเอามาใส่มันย้อนมืออะไรมันบ่แซ่บผักหลายๆนี่ก็เลยเอาแบบลูกทุ่งเลย
โอ้ยน้ำบ่มีเลย
เอามาแบบยังมานั่ง
จำ
แต่เขาได้จำบ่เลย
มันติดแซ่บน้ำปิ้งหนูนี่แล้วพี่น้อง
โป่งโป่งมา
นะปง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 
น้ำล้างมือกับบ่มีบาดนี่
ล้างให้
พูนพูน
ตักไหม
ทางไม่ทาง
ตักไว้
เดี๋ยวพระถาดพูนพระถาดเยอะทางลังพระถาด
ว่างดีๆเด้อถาด ถาดแห้งหน่อย
โอ้เป็นตะนาย
อืม
เอาว่าเอาถาดใหญ่
เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่เสียทีมบ่ติน้ำ
พูนน่ะหนูปิ้งหนูอันนี้ปิ้งหนู
เปิดในโทษครับพวกเราหนู
โอ้ยพอดีเลย
อย่าออกทางคุณ
มามาพี่น้องมาออมเครื่องในออมตับตำบักหุ่งกับปิ้งหนู
นี่เพื่อ
เด็กปุ่นไก่ขันกุเสียงไก่ขันตีสองกว่าครับ
ปวดขาข้างเลย
มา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 
สามพันครับล่าหนูหากินครับมื้อนี้
ปวดขาข้างนี้เลย
เดี๋ยวบ้านได้จักตัวก็สามสิบแต้มพอดีครับสามสิบแต้มพอดีออมเครื่องใน
บอก
โอ้ย
บ่แซ่บซ้ำ
มามาพี่น้องคุณ
แม่ออมไม่ได้เขาไม่แข็ง
ไม่เป็นหยังล่ะไม่ไม่มาบ่ทันได้ดู
เจ้าบ่มาแข็งเลย
ตับ
เจ้าไม่เด้อ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำจก